ตอนแรกพราวมุกจากคู่จิ้นละครเย็น สู่ละครหลังข่าวทำเรตติ้งไป เปิดเรตติ้งตอนแรกละครโรแมนติกดราม่าพราวมุกทางช่อง 3 ที่จับพระนางคู่จิ้น ตราบาปสีชมพู ภพ ณวัฒน์และบัวนลินทิพย์กลับมาสานต่อความฟินกันอีกครั้ง ผลปรากฏว่าทำเรตติ้งไปได้ 2.0 ถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้ เมื่อเทียบกับตอนแรกของละครช่อง 3 เรื่องอื่นๆในปัจจุบัน และ feedback ตอนแรกจากแฟนๆ ถือว่าค่อนข้างออกมาดี ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่ง คำวิจารณ์ถึงเคมีพระนางก็เลิศ ส่อแววว่าเรตติ้ง EP ต่อไปอาจจะพุ่งขึ้นได้ไม่ยาก